สวัสดีครับ ต้อนรับสู่พอดแคสต์ เอช อาร์ Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรกันอีกวันหนึ่งนะครับ เมื่อวานเราคุยกันเกี่ยวกับเส้นทางสายอาชีพนะฮะ เราคุยกันตั้งแต่การนำตัวเองใช่ไหมฮะ เป็นพนักงานคนเก่ง โตขึ้นมาเป็น leader นะครับ หรืออาจจะเป็น first line manager ที่เป็นหัวหน้าที่มีลูกน้อง ซึ่งลูกน้องก็คือคนทำงาน หลังจากนั้นบทพอดแคสต์ตอนตามมาก็จะเป็นเลื่อนขึ้นมาเป็นหัวหน้าของหัวหน้านะฮะที่เราเรียกว่า manager of the managers นะครับ วันนี้เราจะขยับขึ้นมาอีก step หนึ่งนะครับ จาก leading manager สู่ leading function จะต้องเป็นผู้นำที่รับผิดชอบต่อฟังก์ชันงานทั้งระบบละ ไม่ใช่แค่คนแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นการ leading function เนี่ยมันจะขยับขึ้นอีกหนึ่ง step ถ้าสังเกตในผังองค์กรส่วนใหญ่ leading function ก็จะเป็นระดับอำนวยการนะครับ ซึ่งจะมีผู้จัดการฝ่ายอยู่ภายใต้ระดับนี้ค่อนข้างจะหลายคนหน่อย เช่นระดับอำนวยการ เช่นผู้ผู้อำนวยการสายงานพาณิชย์ เชิงพาณิชย์นะซึ่งจะมีผู้จัดการฝ่ายขาย ผู้จัดการฝ่ายการตลาด ผู้จัดการฝ่ายบริการลูกค้า ผู้จัดการฝ่ายขายออนไลน์ต่างๆ อย่างเงี้ยสมมุตินะครับ อยู่ภายใต้อำนวยการ นั่นแสดงว่าเขาต้องเป็นผู้นำของทั้งฟังก์ชันหนึ่งละ ปัจจุบันก็ถ้าในองค์กรดูก็จะมีอย่างเช่นเรื่องของทาง commercial function นะฮะ มีเรื่องของ production function อาจจะมี engineering เอช อาร์ ซึ่งอันนี้ขึ้นอยู่กับผังองค์กรของท่านนะครับ อาจจะต้องไปพิจารณาดู อย่างไรก็ดี หลังจากที่พนักงานคนหนึ่งเป็น manager of manager นะครับ อย่างเช่นเป็นเรื่อง เอช อาร์ Manager จะขยับขึ้นมาเป็น เอช อาร์ and Function Director เนี่ย นั่นแสดงว่าขอบเขตงานเขาต้องเปลี่ยนละ มีอะไรบ้างที่เปลี่ยนไปนะครับ ตัวแรกที่ชัดๆเลยคือ จะต้องดูการขับเคลื่อนระบบทั้งระบบแหละ ไม่ใช่ดูแค่ขอบเขตงานในหน้าที่ Manager ของตัวเองละพอเราขึ้นเป็นระดับฟังก์ชัน ระดับอำนวยการเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่แค่ดูแลคนหรือทีมย่อยละ มันต้องรับผิดชอบต่อผลสำเร็จเชิงระบบของทั้งสายงานเลยนะฮะ แล้วในสายงานนี้ก็ต้องไปสอดคล้องกับความสำเร็จขององค์กรด้วยเช่นกัน แปลว่าผู้นำในระดับนี้จะต้องเน้นเรื่องของระบบต้องขับเคลื่อนไปด้วยกันกับองค์กรเป็นหลัก ไม่ใช่อยู่แค่แปะอยู่แค่ตัวทีมงานของเรา อันที่สองคือเราต้องผู้นำคนนี้จะต้องสร้างแล้วก็เชื่อมโยงกลยุทธ์ให้เข้ากับตัวงานในทางปฏิบัติให้ได้ จะต้องตีความกลยุทธ์ขององค์กร แล้วก็แปลงออกมาเป็นแผนปฏิบัติการในระดับสายงานให้ได้อย่างชัดเจน ซึ่งข้อนี้แหละครับ เป็นข้อที่หลายองค์กรเนี่ยขาดเยอะมาก เพราะว่าเขาโตมาจากพนักงานไป team lead จาก team lead ขึ้น manager พอขึ้น director ปั๊บเนี่ย ตั้งแต่เป็น team lead นะฮะบทบาทเขาไม่ได้เปลี่ยนเลย เพราะบางองค์กรแทบจะไม่ได้บอกเลยนะครับ ว่าถ้าถ้าขึ้นเป็นระดับ Director แล้ว คุณจะต้องตีความกลยุทธ์ขององค์กรสู่สายงานให้ได้นะ มันเลยทำให้หลายองค์กรเนี่ยนั่งงงอะครับ พอ ซี อี โอ กระจายตัวเลขเป้าหมายมีกลยุทธ์ของบริษัทมาแล้ว แต่ละสายงานไปตีความนะ Director ที่ไม่ได้ถูกฝึกมาเนี่ยก็จะนั่งงงงวยมากว่า แล้วเราจะมีกลยุทธ์ของสายงานยังไงที่จะไปสอดรับกับความต้องการขององค์กรล่ะ ก็คิดกันไม่ออก เพราะฉะนั้นประเด็นนี้สำคัญมากๆในยุคนี้เราอาจจะต้องฝึกนะครับก่อนที่จะเลื่อนคนนั้นขึ้นมา อันที่ สาม คือพอเป็นหัวหน้าทำทางสายงานนะครับทางฟังก์ชัน พนักงานคนนี้หรือ Director คนนี้จะต้องเป็นตัวแทนของฟังก์ชันในเวทีข้ามสายงาน จะต้องทำงานร่วมกับผู้บริหารสายงานอื่นๆ สังเกตมันจะเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ เคสนี้ก็มีความสำคัญไม่แพ้เรื่องอื่นเช่นกัน เพราะว่าในการตัดสินใจที่ดีเนี่ยส่วนใหญ่ในระดับนี้ไม่ได้ทำได้โดยดูจากฝ่ายเราฝ่ายเดียว ดังนั้นเราจะเห็นนะฮะจะมีประชุม เอ็ม ซี ก็คือเป็น Manage Management Committee อันนี้ก็คือระดับสูงๆมานั่งคุยกันเพื่อจะได้ทำแผนติดตามงานให้มันสอดรับกันเพื่อให้องค์กรมันบรรลุเป้าหมายให้ได้ดังนั้นอันนี้ก็ต้องถือเป็นตัวแทนที่สำคัญที่จะต้องทำงานข้ามฟากกันได้นะครับ ตัวถัดไปที่สำคัญไม่แพ้กันอีกตัวหนึ่งคือ เขาจะเริ่มเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงในเชิงวัฒนธรรมละ อะไรที่วิ่งลงมาจากบริษัทหรือจากองค์กร พอมาถึงผู้นำสายงาน leading function เนี่ยนะครับ เขาจะต้องทำตัวเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมของทั้งสายงานให้ได้ คือเป็นตัวแทนของบริษัทอะถ้าสมมติว่า ซี อี โอ บอกเราจะเปลี่ยนวัฒนธรรมองค์กรนะ คนนี้จะต้องเป็นตัวอย่างเลยนะครับ คือไม่ได้แบบไปดันจากข้างล่างขึ้นมา โดยที่ตัวเองก็ไม่สามารถจะทำพฤติกรรมนั้นได้ นี่คือความแตกต่างจาก leading the manager ขึ้นมาเป็น leading function ใหญ่ขึ้นนะครับ ดังนั้นคุณสมบัติที่เป็น competency สำคัญของคนที่จะเป็นระดับอำนวยการที่เป็นคน leading ทั้งฟังก์ชันเต็มๆ ใหญ่ๆเนี่ยนะฮะ ตัวแรกเลยก็คือต้องมีความสามารถในเชิงกลยุทธ์อะคิดเชิงกลยุทธ์ที่เราเรียกว่า strategic thinking นะฮะ หรือ strategic agility ก็ได้ มองเห็นภาพรวมของธุรกิจจริงๆ อย่างรอบด้าน ตีความสถานการณ์ต่างๆ ทั้งในฟังก์ชันตัวเอง ทั้งในแง่มุมของธุรกิจว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ก็สามารถเปลี่ยนแปลงในมุมของกลยุทธ์ได้นะครับ อันนี้คือข้อแรก ตัวที่ สอง คือต้องรู้จักธุรกิจนะฮะ business acumen อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นภาคบังคับนะฮะ ที่ให้ผู้นำของฟังก์ชันเนี่ยเข้าใจความเชื่อมโยงของธุรกิจ เพราะธุรกิจมันไม่ได้ประกอบไปด้วยฟังก์ชันเดียว มันต้องมีหลายฟังก์ชันประกอบกัน ถ้าเราเดินช้าหรือเรามีปัญหางานของฟังก์ชันเราจะไปกระทบต่อฟังก์ชันอื่นอย่างไร เคสนี้ก็ต้องรู้เช่นกันนะเข้าใจธุรกิจทั้งหมดนะครับ flow ทั้งด้านการเงินการตลาดการวัดผล Production การผลิตต่างๆ ต้องเข้าใจว่ามันเชื่อมโยงต่อกันยังไง ตัวที่ สาม ต้องเข้าใจอีกอันหนึ่งคือ stakeholder management ต้องบริหารความสัมพันธ์ในหลาย ๆ ภาคส่วนได้ดี ไม่ว่าจะเป็นในองค์กรเองก็คือข้างบน อาจจะเป็นระดับ C level ละด้านบนนะครับ หรืออาจจะต้องเชื่อมโยงกับ ซี อี โอ ขึ้นไปอีกก็เป็นไปได้ รวมถึง Director ในฟังก์ชันอื่น ๆ นะครับ ลูกน้องตัวเองซึ่งมีอีกตั้งสอง step ลงไปนะครับ ลูกน้องซึ่งลงมาก็เป็น Manager แล้วลูกน้อง Manager ก็ลงมาเป็นพนักงานอีกทีหนึ่ง ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะมี Stakeholder มากขึ้น ในบทบาทที่เขาต้องบริหารจัดการดังนั้น Competency ที่สำคัญก็คือต้องสร้างความสมดุลของแต่ละ Stakeholder ให้ได้ดังนั้นทักษะในการเจรจาต่อรอง การ communication การเข้าใจผู้อื่นเนี่ยนะครับ การฟังอย่างเรียกว่า active listening พวกนี้จะต้องเป็นอีก step หนึ่งละ จะต้องเป็นลักษณะเชิงลึกนะฮะ ทักษะเชิงลึกของผู้บริหารมากขึ้น ตัวถัดไปที่ต้องมีคือเรื่องของการพัฒนาคนอื่นอีก talent management เคสนี้เป็นภาคบังคับเลยนะครับ ผู้นำระดับ Director คงต้องสร้างผู้นำจากระดับล่างให้ขึ้นมาแทนตัวเองได้เช่นกัน ดังนั้นเขาเองจะต้องรู้ฮะว่า Manager ที่อยู่ใต้เขาแต่ละคนเนี่ยมีข้อดีข้อเสียยังไง ใครมี potential สูง ใครมี potential ที่จะต้องพัฒนาต่อมากน้อยต่างกัน ต้องเอามาพิจารณาเพื่อหา talent แล้วก็กำหนดเป็น successor ของตัวเองให้ได้ เพื่ออะไรเพื่อสุดท้ายก็จะได้ต้องมองภาพยาวครับ ว่าหน่วยงานฟังก์ชันเขาจะต้องทำงานอย่างต่อเนื่องโดยไม่สะดุด แค่เพียงหาคนไม่ได้ นั้นการสร้างคนก็จะเป็นอีกหนึ่ง competency สำหรับผู้นำในระดับนี้นะครับ สังเกตไหมฮะว่าในระดับนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะ มันเลยทำให้ในการที่เราจะเลื่อนตำแหน่ง คือตอนนี้ผมอยากให้ท่านฟังมองอย่างนี้ว่าทีละ step เลยนะครับ จากพนักงานคนหนึ่งขยับขึ้นมาเป็นหัวหน้า ซึ่งอาจจะเรียกเป็น manager ก็ได้ระดับต้น หรือจะเป็น leader ก็ได้ เคสนี้เรื่องของทักษะเรื่องของ competency มีอยู่ชุดหนึ่งละที่เมื่อวานเราเล่ากันไป วันนี้จาก manager ขึ้นมาเป็นตัว leading ของฟังก์ชัน คือเริ่มมี manager มากขึ้น เริ่มมีฟังก์ชันต่างๆ มากขึ้น มันก็จะมี step ต่างกันออกไปอีกนะครับ ตอนนี้เรามา สาม step แล้วนะครับ leading self to other นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นทีมจากทีมขึ้น manager นะครับ ก็คือเรียกว่า leading manager วันนี้จะเป็น leading function ก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มหนึ่งที่จะต้องมีทักษะ มีการวางแผนในการพัฒนาเขาให้ชัดเจน มิฉะนั้นแล้วเขาจะกลายเป็นพนักงานคนหนึ่งซึ่ง lead ทีมแล้วก็เอาทักษะในการ lead ทีมขึ้นมาเป็น lead function ซึ่งมันใช้การกันไม่ค่อยจะได้นะฮะ มันเลยเป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้หลายองค์กรขับเคลื่อนไปได้ช้า เพราะว่าเราไม่ได้การเตรียมพนักงานให้มี competency ที่เหมาะสมกับระดับของตัวเองนั่นเอง ก็หวังว่าพอดแคสต์วันนี้น่าจะพอเป็นประโยชน์ในการไปออกแบบในการเติบโตในสาย managerial track ของพนักงานของท่านนะครับ ฝากประเด็นวันนี้ไว้ประมาณนี้พบกันใหม่ในตอนหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ